แผลจ้ำฉ่ำน้ำที่ลำต้น รักษามาก็หลายวิธีไม่หายสักทีฉ่ำอยู่เนี่ยแหละ ลูกที่ต้นก็มีจัดการยังไงดีเนี่ยโอ้ สวัสดีครับผมนิด QMAX ครับวันนี้พบกับช่วงสาระน่ารู้ by QMAX กับตอนการจัดการปัญหาการแผลจ้ำฉ่ำน้ำครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูกันนะครับว่าไออาการแผลจ้ำฉ่ำน้ำที่เป็นปัญหากวนใจสำหรับใครหลาย ๆ ท่านนะครับว่ามันเกิดจากอะไรและจะมีวิธีการจัดการยังไงในแบบฉบับของ QMAX กันครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากันนะครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ต้นทุเรียนที่มีปัญหาอาการแผลจ้ำฉ่ำน้ำโดยอาการแผลจ้ำฉ่ำน้ำที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะเกิดจากการเข้าทลายของเชื้อราไฟทอปธอร่าพามิโวลานะครับโดยการสังเกตอาการนะครับบริเวณลำต้นเราจะเห็นลักษณะที่ว่าเป็นจ้ำฉ่ำน้ำออกมานะครับและไอ้จ้ำฉ่ำน้ำที่เราเห็นตรงนี้ก็จะมีลักษณะที่ว่ามีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนั่นเองครับและเมื่อเราทำการขูดเปลือกไม้เข้าไปด้านในนะครับเนื้อไม้ที่ถูกเชื้อราไฟทอปธอร่าเข้าทำลายนี้นะครับเขาจะมีลักษณะที่ว่าเป็นเส้นดำนะครับซึ่งจะแตกต่างจากเนื้อไม้ที่ว่าเป็นปกติก็คือเขาจะมีเนื้อไม้ที่ว่าเป็นสีขาวครับโดยการจัดการอาการแผลจ้ำฉ่ำน้ำในแบบฉบับของ QMAX นะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำอยู่2ตัวนั่นก็คือตัว ZCM ในการสเปรย์แผลครับและการใช้ตัวฟอลลี่ในการฝังเข็มครับ สำหรับการจัดการปัญหาแผลจ้ำฉ่ำน้ำในแบบฉบับของ QMAX นะครับขั้นตอนแรกเราก็จะทำการขูดเปลือกไม้ออกนะครับโดยการขูดนะครับเราก็จะทำการขูดเปลือกไม้ออกแค่บางๆนะครับ นี่นะครับขูดแค่เปลือกไม้ออกบางๆครับเมื่อเราขูดเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเนื้อไม้ที่ถูกเชื้อราไฟท็อปเข้าทำลายนะครับเขาจะมีลักษณะที่ว่าเป็นเส้นดำนะครับซึ่งจะแตกต่างจากเนื้อไม้ที่ว่าเป็นปกตินะครับโดยเนื้อไม้ปกตินี้เขาก็จะมีลักษณะที่ว่าเป็นสีขาวนะครับและการขูดแผลในแบบฉบับของ QMAX นะครับเราจะขูดแค่บางๆนะครับจะไม่แนะนำให้สับให้กรีดให้เฉาะให้ควานนะครับเพราะว่าอะไรเพราะการกรีดการสับการเฉาะหรือการคว้านนะครับก็จะเป็นการตัดท่อน้ำท่ออาหารหรือการทำให้ท่อน้ำท่ออาหารของต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีการแตกนะครับก็จะส่งผลทำให้แผลของเราเนี่ยมันแห้งช้าหรือว่าทำให้มีปัญหาต้นโทรมตามมาได้นั่นเองนะครับ หลังจากการขูดนะครับเราก็จะขูดแค่บางๆนะครับ นี่นะครับ ขูดแค่บางๆและการขูดของเรานะครับก็จะแนะนำให้ขูดเลยจากแผลไปประมาณ1นิ้วนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะการที่เราขูดออกไปนะครับเลยจากแผลออกมาประมาณ1นิ้วเนี่ยก็จะช่วยให้เราสังเกตดูได้ง่ายขึ้นนะครับหลังจากที่เราทำการรักษาแผลไปแล้วนะครับว่ามันหยุดแล้วหรือเปล่าหรือว่ามีการลุกลามต่อได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ หลังจากที่เราขูดเปลือกไม้กันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับตอนแรกนะครับที่เราสังเกตดูตอนต้นคลิปนะครับก็จะเห็นได้ว่าแผลจ้ำฉ่ำน้ำเนี่ยมีลักษณะการเป็นแค่นิดเดียวนะครับแต่พอเราขูดเปลือกไม้กันเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าแผลลามไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับดังนั้นการเช็คอาการแผลจ้ำฉ่ำน้ำได้ดีที่สุดก็คือการขูดเปลือกไม้ดูนะครับว่าเขาลามไปถึงตรงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อมาคือหลังจากที่เราขูดเปลือกไม้กันเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการสเปรย์แผลกันครับ สำหรับขั้นตอนของการสเปรย์แผลนะครับโดยการสเปรย์แผลเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัว ZCM ในการสเปรย์แผลครับซึ่งอัตราการใช้ของตัว ZCM ก็จะมีอัตราการใช้อยู่ที่1ต่อ1ครับยกตัวอย่างเช่นฟอกกี้ตัวนี้นะครับเป็นฟอกกี้1ลิตรเราก็จะทำการใช้ตัว ZCM นะครับ500 cc ผสมกับน้ำกลั่นหรือน้ำสะอาดนะครับ500 cc แล้วก็พอผสมกันเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการสเปรย์แผลได้เลยครับ โดยการสเปรย์แผลนะครับหลังจากที่เราสเปรย์ไปนะครับก็จะสังเกตดูได้ว่าตำแหน่งที่เขามีเชื้อนะครับก็จะมีฟองเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตำแหน่งที่ว่าไม่มีเชื้อนะครับตรงนี้ก็จะไม่มีฟองเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการสเปรย์เนี่ยครับเราก็จะสั่งการสเปรย์ให้ทั่วตำแหน่งที่เป็นเชื้อที่เราขูดไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับแล้วก็สเปรย์เลยจากแผลไปข้างบนนิดนึงได้ครับเลยจากแผลไปหน่อยได้ครับอย่างเศษที่ตกลงมาด้านล่างนะครับเราก็ทำการสเปรย์ได้ครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อที่มันติดออกมาจากเศษของตัวที่เราขูดลงมาได้ครับ ก็สเปรย์ได้เลยครับรอบต้นเลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เราสเปรย์แผลกันเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการฝังเข็มกันครับโดยการฝังเข็มนะครับโดยผลิตภัณฑ์ฟอลลี่ก็จะมีอัตราการผสมอยู่ที่1ต่อ1นะครับหลังจากที่เราผสมที่อัตรา1ต่อ1แล้วเราก็ทำการใช้สลิงดูดขึ้นมา20 cc กันครับหลังจากที่เรารู้อัตราการผสม ตัวยาในการฝังเข็มกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเจาะเพื่อฝังเข็มกันเลยดีกว่าครับ สำหรับการเจาะนะครับเพื่อฝังเข็มนะครับเราก็จะทำการฝังเข็มล้อมแผลนะครับโดยตำแหน่งที่เราฝังเนี่ยเราจะไม่ฝังตำแหน่งที่เป็นโรคนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตำแหน่งที่เป็นโรคเนี่ยเขาจะถูกเชื้อราเข้าทำลายไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเราไปฝังตำแหน่งตรงที่เป็นโรคเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวยามันฝังไปแล้วยาไม่เดินนะครับดังนั้นตำแหน่งที่เราฝังก็ควรฝังตรงตำแหน่งที่เนื้อไม้ยังดีอยู่นะครับสำหรับการฝังนะครับเราก็ทำการเฉียงสว่านขึ้นนะครับ45 องศาแล้วก็ทำการเจาะเข้าไปนะครับ เจาะเข้าไปนะครับครึ่งหนึ่งของดอกสว่านครับนะครับครึ่งหนึ่งของดอกสว่านเจาะเข้าไปนะครับ เฉียง 45 องศาเนี่ยครับแล้วก็ทำการเจาะไปนะครับแล้วก็ล้อมแผลเลย นะครับ หลังจากที่เราเจาะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการตอกปอกกันครับ โดยการตอกปอกนะครับ เราก็จะทำการนะครับหงายปอกคว่ำลงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการตอกเข้าไปครับ โดยการตอกนี้นะครับ ก็เราก็จะตอกแค่พอตึงมือนะครับ ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ ตอกแค่พอตึงมือนะครับ ในรูนะครับ ตอกให้ครบนะครับจำนวนที่เราฝังเจาะไปเมื่อกี้นะฮะ หลังจากที่เรา ตอกปลอกเข็มกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการนำสลิงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ การใส่สลิงเข้าไปนะครับการดันดู นี่นะครับ ถ้าไม่มีฟองออกมาแสดงว่าน้ำยาเข็มนี้ที่เราเจาะไปนี่ครับเจอช่องอากาศแล้วนั่นเองครับ ครับใส่เข้าไป การโชกดูครับ นี่ครับหลังจากที่เราใส่สลิงเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการดึงไล่อากาศครับ นี่นะครับ ในการดึงนะครับ ถ้ามีฟองตีออกมาเยอะนะครับ ก็จะเป็นการบ่งบอกได้ว่าน้ำยาเข็มนี้จะเดินได้เร็วนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ทำการใส่กลับเข้าไปนะครับ โดยเราใส่กลับเข้าไปแล้วก็ดันตัวสลิงนะครับ ไปที่ตำแหน่ง 30 cc นะครับ แล้วก็ทำการใช้ตะปูล็อกนะครับ แล้วก็หงายขึ้นนะครับ เข็มนี้ก็เหมือนกัน ดึงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีฟองอากาศนะครับไหลออกมานะครับ ถ้ามีฟองออกมาเยอะก็แสดงว่าเข็มนี้จะหมดเร็วครับ ดึงออกมาเลย แล้วก็ใส่กลับเข้าไป ดันไปที่ 30 แล้วก็ทำการใช้ตะปูล็อกครับ ปึ๊บนี่ครับ แล้วก็หงายขึ้น นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับก็จะเป็นขั้นตอนหลังจากที่เราฝังเข็มกันเสร็จแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เรารอให้น้ำยาเข้าต้นหมดแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการอุดรูนะครับ แต่เพิ่มเติมนิดนึงครับหลังจากที่เราฝังเข็มไปเนี่ยให้ทุกท่านสังเกตดูดีครับบนต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นระยะที่ว่าติดผลอ่อนนะครับ ระยะประมาณไข่ไก่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวยาฝังเข็มที่เราฝังเข้าไปเนี่ยเขาปลอดภัยต่อผลผลิตนะครับ ปลอดภัยต่อผลอ่อนนะครับ สามารถฝังได้โดยที่ไม่ส่งผลกระทบทำให้ผลอ่อนมีปัญหาน้ำแดงหรือลูกนิ่งชะงักตรงนี้จะไม่มีเลยครับว่าตัวยาฝังเข็มของเราเนี่ยปลอดภัยกับต้นและผลผลิตของทุกท่านแน่นอนครับตรงนี้และต่อมานะครับหลังจากที่น้ำยาเข้าต้นหมดแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการอุดรูนะครับ โดยการอุดรูเราก็จะทำการถอดปลอดเข็มออกมาครับหลังจากที่น้ำยาเข้าต้นหมดแล้วนะฮะ นะครับ ถอดออกมานะครับ ครับหลังจากที่เราถอดออกมานะครับ เราก็จะทำการใช้เทียนนะครับ ในการอุดรูนะครับ โดยการใช้เทียนเนี่ยครับก็จะมีข้อตรงนี้นิดนึงครับ เทียนที่เราใช้อุดรูเนี่ยควรจะต้องเป็นเทียนที่มีนะครับ ความนิ่มนิดนึงครับ อย่าใช้เป็นเทียนกรอบหรือเทียนแข็งนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เทียนกรอบหรือเทียนแข็งเนี่ยเวลาเราตอกเข้าไปเนี่ยก็จะมีปัญหาตรงที่ว่า อาจจะทำให้เทียนแตกแล้วก็ทำให้น้ำเลี้ยงซึมออกมา แล้วก็เป็นช่องทางเปิดทำให้เชื้อราจากภายนอกนะครับ เข้าสู่ต้นนั่นเองครับ ตรงนี้หลังจากที่เราเอาเทียน นะครับมาแล้วนะครับ ก็จะทำการเทียน1แท่นนะครับ ก็จะทำการตัดให้ได้ประมาณ 4 ส่วนนะครับ แล้วก็ทำการใส่เข้าไปในรูนะครับ หลังจากที่เราใส่เข้าไปในรูเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการตอกได้เลยครับ เนี่ยครับตอก นะครับ ปึ๊บ หลังจากที่เราอุดแผลกันเสร็จแล้วนะครับสำหรับการสังเกตอาการหลังจากที่เรารักษาแผลจากอาการแผลจ้ำฉ่ำน้ำไปนะครับ ในการสังเกตอาการหลังจากที่เรารักษาไปนี้นะครับ แผลจะเริ่มแห้งหลังจากที่เรารักษาไปประมาณ 4-5 วันนะครับ แต่ข้อควรระวังหลังจากที่แผลแห้งนะครับ เราควรมีการพ่นสารป้องกันกำจัดมอดนะครับ เพราะมอดตัวนี้นะครับมันเป็นตัวร้ายที่จะมาเจาะซ้ำนะครับทำให้ บริเวณลำต้นของเรานะครับ เป็นรอยจุดจ้ำฉ่ำน้ำขึ้นมาอีกได้นะครับ ตรงนี้คือข้อควรระวังเลยครับ สำหรับวันนี้ทุกท่านก็จะได้รู้จักการจัดการอาการแผลจ้ำฉ่ำน้ำในแบบฉบับของ QMAX กันไปแล้วนะครับสำหรับนะครับใครที่มีปัญหาเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาทางแฟนเพจ Facebook กันได้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับในการจัดการอาการแผลจ้ำฉ่ำน้ำที่เกิดจากโรครากเน่าโคนเน่านะครับ อยากจะเน้นย้ำทุกท่านนะครับ ให้เน้นป้องกันมากกว่ามาตามรักษานะครับ และสุดท้ายจริงๆครับอยากให้ทุกท่านเข้าใจเชื้อ เข้าใจยา เข้าใจวิธีการรักษานะครับ แล้วโรคร้ายในทุเรียนก็จะหมดไปครับสำหรับวันนี้ผมนิกคิแม็กขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ